ก็คือพี่ตุ่มนะคะชื่อพราวประภาทิพวงศ์นะคะไม่แพรวนะคะแพรวจะดูเด็กไปพราวจะดูผู้ใหญ่หน่อย <laughs> พราวนะคะเอาประภาทิพวงศ์พี่ตุ่มนะคะก็มี upline นะคะที่เป็น ผู้ที่ติดตามพี่ตุ่มมามากกว่า1 ปีนะกว่าเราจะเปิดใจทำธุรกิจนะคะก็ขอเสียงปรบมือให้ upline สักครั้งหนึ่งนะคะคุณโชคชัยพงษ์พัฒน์สอนนักธุรกิจระดับไม่ใช่ทับทิมรีมค่ะปรบมือค่ะ นะคะขอบคุณค่ะ มาก่อนเลยเนาะ ก็รวบรวมข้อมูลอยู่นะต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะแชร์ไม่เยอะเพราะว่าอยู่ในช่วงที่เริ่มต้นทำงานสายใหม่คือสายลูกชายเพราะเรารู้สึกตื่นเต้นนะที่เขาเปิดใจหลังจากที่เราพยายามมันเป็นเวลานานมากนะคะในที่สุดก็เริ่มแล้วทีนี้วันนี้สิ่งที่จะแชร์คือ ลิงก์ของ ความสำเร็จของน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิงนะซึ่งเป็นผู้ที่เปิดใจลูกชายพี่ตุ่มได้อะนะไม่จำเป็นว่าผู้ชายจะเปิดใจจากผู้ชายเท่านั้นนะคะเพราะว่าวันหนึ่งพี่ตุ่มได้มีโอกาส15 นาทีเนาะใกล้ๆแล้วบอกด้วยนะคะ10 นาทีแล้วบอกด้วยนะคะ MC เดี๋ยวเลย ก็คือวันหนึ่งเมื่อ1 ปีที่ผ่านมานะคะช่วงที่ยังไม่โควิดเนี่ยประมาณสักกลางปีที่แล้วอะค่ะตอนนั้นก็ยังมี Face Talk อยู่ใช่ไหมคะเราก็ได้โอกาสนะเพราะว่าความที่เราไม่เคยย่อท้อที่จะเปิดใจลูกอะเพราะเรารู้สึกว่าคือลูกคือทรัพย์สมบัติของเราถูกไหมทรัพย์สินของเรานะยังไงเขาก็ต้องสืบทอดจากเราอะเพราะนั้นวันหนึ่งเขาจะต้องเข้าใจและเขาจะต้องทำธุรกิจได้อะนะคะเพราะว่าเราเองเราทำไว้เนี่ยเพื่อเป็นมรดกกับลูกอยู่แล้วตามแนว Amway เนาะแล้วก็เราก็มีสายลูกซึ่งเราก็ทำไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นยังไงเขาก็ ต้องเป็นไปได้นะคะเราก็ใช้ความพยายามมากวันหนึ่งก็ได้มีโอกาส ชวนเขาไป Face Talk นะคะ แล้วก็วันนั้นเป็นวันที่พอดีน้องติ๊ตีนะไม่ทราบใครได้เคยฟังบ้างนะน้องติ๊ตีเนี่ยโสรยาอัมพาภัยนะก็เป็นวัยรุ่นที่อายุน้อยนะคือรุ่นเดียวกับลูกชายนี่แหละห่างกันสักปีหรือ2 ปีนี่แหละนะคะพอเขาได้ไปฟังน้องติ๊ตีอ่ะเขาเปิดใจ เพราะทีแรกอ่ะเขาก็คิดเหมือนคนทั่วไปคิดอะว่าจะทำแอมเวย์เนี่ย มันต้องมีทุนในการใช้สินค้าเยอะๆก่อนเพราะเราก็จะพูดอยู่เสมอว่า ตัวเองจะเป็นตัวอย่างของคนที่จะตามเรามาใช่ไหมเพราะนั้นเขาก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหมันน่าจะยากเนอะใครจะไปมี เริ่มต้นก็ต้องใช้ทุนซื้อของเยอะแยะแล้วอะไรอย่างเงี้ยคนทั่วไปคิดแต่พอวันนั้นฟังน้องติติแล้วว่ามันไม่ใช่เพราะน้องเขา มาจากอาชีพพริตตี้นะคะจบป.ตรีก็จริงเป็นเด็กที่มาจากต่างจังหวัดภาคอีสานพ่อแม่พามาอยู่กรุงเทพพ่อก็ขับแท็กซี่แม่ก็เป็นแคดดี้เพราะนั้นน้องเขาเล่าความเป็นธรรมชาติของที่น้องติติเขาเล่าอ่ะ ทำให้ลูกชายเนี่ยฟังเพลินอินเลยนะคะแบบว่าเราพูดอะไรนิดนึงเนี่ยก็จะบอกว่าแม่อย่าเพิ่งพูดถ้าพูดแล้วผมจะฟังรู้เรื่องไหมดุด้วยนะเพราะนั้นเราก็ปล่อยให้เขาฟังนะเราก็คอยสังเกตเขาว่าเขาตื่นเต้นเขาเปิดใจเขาแบบอย่างไม่เคยเห็นมาก่อนนะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราเลือกคนฟังได้ถูกกับ
ตั้งใจ
เลือกคน เลือกอะไรเลือกตัวอย่าง ให้ถูกกับคนที่เราคือเป้าหมายคนที่เราโทษนะคะคนที่เราต้องการจะเปิดใจอ่ะเพราะนั้นเราก็ต้องรู้ใจของคนที่เราอยากจะให้เขาเปิดใจไม่ว่าจะเป็นลูกหรือใครก็ตามนะเพื่อที่เราจะ นำตัวอย่างที่มันตรงกับใจเขาอ่ะ มันก็ง่ายที่เขาจะรู้สึกว่าเว้ยถ้าแบบนี้ใช่ถ้าแบบนี้น่าสนใจถ้าแบบนี้ คงเป็นไปได้นะคะก็ทีนี้วันนี้ก็เลยเอาน้องติตีเนี่ยมาเล่านิดนึงโดยที่ เป็นเวอร์ชั่นของการแชร์เรื่องเทคนิคการทำงานกับคนรุ่นใหม่นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ลูกชายก็สปอนเซอร์มา2 ABO แล้วสปอนเซอร์ด้วยตัวเองนะคะเราก็รู้สึกว่าเขาเอาจริงแน่เลยเพราะว่าคุยกันทุกคืนเลยนะคะในเรื่องของการทำงานกับคนใหม่กับเพื่อนเขานะคะทีนี้เล่าเรื่องน้องโสรยาแล้วกันนะคะโสรยาอัมพาภัยนะน้องเนี่ยเป็นเพชรใน3ปีซึ่งถือว่าเป็นวัยรุ่นที่วู่วามมากเนาะ เข้ามาเดือนกันยา58นะคะตอนที่ไปฟังน้องอ่ะตอนนั้นเขาเป็นมรกตนะ แต่ตอนนี้เป็นเพชรไปแล้วนะก็ทำให้ลูกเรายิ่งตื่นเต้นเพราะเราก็คอยฟังแล้วก็คอยบอกเขาเสมอเนี่ยนะคะ น้องบอกว่า เข้ามาเดือนกันยา58นะคะตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่เปิดใจเลยแต่รู้สึกว่า ถึงแม้จะยังไม่เปิดใจ อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจทำจากที่แฟนเขาเนี่ยเขามาทำก่อนแต่ไม่ได้ทำตามนะ ว่ามันต้องทำแล้วล่ะ นะคะเดือนแรกน้องติ๊ติเนี่ยเป็น 12% นะคะเดือนที่2เป็น 15% นี่ขนาดเขาบอกเขาทำไม่เป็นนะเดือนแรกเขา12แล้วเพราะว่าเขาเป็นคนที่ขยันและมุ่งมั่นเนาะอันนี้คือโดยนิสัยเดิมของเขานะคะ อันเดือนที่3เป็น18เดือนที่4เป็น21แล้วก็เบรกยาวตลอดอะเราฟังรู้สึกว่าโอ้โหไม่ธรรมดาเลยเนาะนะคะแล้วก็ พอจบปีที่1เนี่ยก็เป็นทับทิม4เดือนรวดนะคะ9เดือนผ่านคุณสมบัติท่องเที่ยวทริปเรือ ปีที่2เป็นมรกต นะเกิดจากการที่ปีแรกเนี่ยเขาทำงานหนัก ปีที่3เป็นเพชรเป็นจุดที่ทำให้เขาตัดสินใจรุนแรงเพราะว่าปีที่2เขาทำงานมาเยอะมากเราก็เลยรู้สึกว่า มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำแอมเวย์มันนานๆแล้วสะสม อะไรมาเยอะแล้วจึงสำเร็จก็ได้เพราะยุคนี้มันเป็นยุคของนวัตกรรมมันเป็นยุคของ คนรุ่นใหม่มันเป็นยุคของเทคโนโลยี ใช่ไหมคะเพราะนั้นสื่อเนี่ยมันแอมเวย์ก็เตรียมความพร้อมแพลตฟอร์มอะไรต่างๆช่วยเยอะมากเพราะนั้นมันคือเป็นไปได้อะสำหรับคนรุ่นใหม่ๆที่ไม่ต้องใช้เวลานานก็สำเร็จได้นะคะ ทีนี้ น้องคนนี้เขาบอกว่า ก็คือคุณบอลเขาก็มีคำถามตลอดนะคะเราก็ คัดเอาคำตอบของน้องเข้ามาละกันนะคะเรียกว่า จาก การที่เขาเป็นเพชรเร็วเนี่ยเขาบอกว่าเขาสะสมความเชื่อจากธุรกิจที่เติบโต และการที่ธุรกิจเขาเติบโตเนี่ยเขายอมรับว่าเขาทำงานหนัก แต่การทำงานหนักเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนะคะเขาบอกว่าเขาอะเป็นคนที่ขี้เกียจเหมือนกัน แต่เขาขี้เกียจอย่างฉลาด หมายความว่าเขาเลือกที่จะทำการบ้านให้เสร็จก่อนที่จะไปเที่ยว อันนี้เป็นคำพูดที่รู้สึกว่าตัวเองปิ๊งคำนี้มากเลยเพราะว่าลูกชายเป็นคนแบบนั้น คือ ทำงานหนักทำงานเยอะทำงานหลายอย่าง ไม่ห่วงเที่ยวเลยคืองานต้องเสร็จก่อนอะเรื่องสบายเรื่องใช้ตังค์จะมาทีหลังเขาเป็นนิสัยอย่างนั้นพอมาเจอแบบนี้เนี่ย เขาเปิดใจมากนะคะเพราะว่ามันเหมือนว่าเจอคนที่แบบเหมือนกันแล้วสำเร็จได้เป็นตัวอย่างแล้วอะนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะบอกว่าเขาจะคุยกับตัวเองให้จบก่อนเลยว่า จะตั้งใจอดทนจะทำงานหนักในระยะเวลาสั้นๆเพื่อต่อไปเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยค่อยใช้ชีวิตเป็นแบบนั้นถ้าเป็นคนรุ่นเราสมัยก่อนก็จะบอกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานใช่ไหมแต่สมัยนี้เขาก็ไม่ใช่แบบนั้นโดยตรงแต่เขาเน้นไปที่เรื่องของ การทำงานอย่างต่อเนื่องโดยที่ว่าอดใจไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปใช้ชีวิตเที่ยวสนุกทีหลังแบบนี้นะคะก็จะแบบเดียวกัน ทีนี้ก็มีคำถามนะคะว่า ส่วนใหญ่เราก็อยากรู้กันเนาะคือคนอื่นไงไม่ทราบนะแต่ว่าพี่ตุ๋มก็อยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วอย่างนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าเราจะทำงานกับรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ๆนะเรามีสายงานเยอะก็จริงแต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกสายเนี่ยเขาจะ ตั้งใจทั้งหมดคือเป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมแต่เป้าหมายของเราอ่ะมันคือของเราอ่ะเพราะนั้นคือเราก็ต้องการความสำเร็จนะไม่ว่าจะนานกี่ปีก็ตามนะแต่วันนี้เราก็ต้องการความสำเร็จเพราะนั้นเราก็จากการที่มีคลอพัททำให้เรารู้สึกว่าเราต้องโฟกัสสายเนี่ยเราจะทำแบบเยอะไปหมดเนี่ยมันไม่ใช่ละนะคะมันไม่ โฟกัสสายไหนเนี่ยมันก็ยากที่จะนับ นะคะเพราะนั้นจะนับยังไงก็ต้องลงลึกนะคะก็เลยตั้งใจที่จะทำงานกับ คนใหม่ๆนะคะ เขาก็ตอบน้องกิตติเนี่ยเขาก็บอกว่า ถ้าคำถามว่าช่วงแรกเนี่ยจะเคลียร์สินค้าก่อนดีหรือจะเคลียร์แนวคิดก่อนดี ถ้าเป็นเราเราจะเอาไงดีวะสำหรับคนใหม่ๆเราจะคุยเรื่องสินค้าก่อนเหรอมันก็ดีเนาะอยากให้เขาใช้สินค้าหรือเราจะเคลียร์เรื่องแนวคิดก่อนไหมเพื่อที่เขาจะได้ตัดสินใจทำน้องเขาบอกว่าเขาเคลียร์ทั้งสองอย่างมันสำคัญเท่ากันนะคะอะไรก่อนดีดีทั้งสองอย่างเลยแต่ต้องเคลียร์ให้ถูกจุดนะคะก็คือว่า เขาบอกว่าวัยรุ่นหรือคนรุ่นใหม่ๆเนี่ย จะไม่ชอบอะไรที่เป็นทางการคือแบบว่า สมมุติอย่างเช่นเขายกตัวอย่างว่าอย่างเช่นใส่สูทเป็นแบบสูททางการเลยเหมือนที่สมัยก่อนใช่ไหมเรา ผู้นำพูดบนเวทีหรือว่า เมื่อมีคิวที่เราจะต้องขึ้นไปพูดเราก็จะแบบ ใส่สูทเต็มที่เลยดูดีดูเป็นภาพนักธุรกิจแต่เด็กรุ่นนี้เขาไม่ใช่แล้วอะถ้าแบบทางการธุรกิจจ๋าเขาจะไม่โอเคนะคะอันนี้วัยรุ่นบอกมานะคะน้องติติบอกว่าเขาจะชอบคนที่ดูดีแต่งตัวดีแต่มีแฟชั่นบ้างอย่างเช่นถ้าเป็นสูทก็สูทแบบแฟชั่น สูทแบบดูสบายๆดูแล้วไม่ใช่เป็นทางการมากเกินไปนะแล้วก็สำคัญก็คือบุคลิกภายนอกสำคัญมากน้องบอกว่า เราต้องปรับเปลี่ยนบุคลิกตัวเองก่อนนะคะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ใช่แม่นะแต่เราคือพี่คือเพื่อนรุ่นพี่อะไรแบบนี้นะคะที่เขาจะรู้สึกว่าสบายใจที่ได้คุยกับเราอ่ะเป็นกันเองแบบนี้นะคุยอะไรที่แบบสบายๆมีสนุกบ้างมีเล่นบ้างอะไรอย่างนี้แต่ถ้าคุยเป็นเรื่องเป็นราวทางการเยอะเขาจะไม่โอเคนะอันนี้คือประสบการณ์คนรุ่นใหม่ ซึ่งพอคุยกับลูกชายก็บอกเออใช่เออใช่มันจริงเลยเพื่อนเขาก็เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แต่มันก็ต้องมีช่วงมีสาระด้วยเพราะเรากำลังทำธุรกิจกับเขาใช่ไหมคะเพราะนั้นเนี่ย การคุยก็ ในช่วงที่คุยงานก็จะคุยจริงจังคุยเนื้อหาสาระของงานแต่หลังจากคุยงานแล้วก็คือเล่นได้อะไรได้สนุกได้เป็นพี่น้องเป็นเพื่อนสำคัญก็คือน้องทิติบอกว่าเราต้องเป็นมากกว่า upline คือหมายความว่า เราเป็นกันเองกับเขาหรือว่าทำให้เขาไว้วางใจจนรู้สึกว่าเขาอยาก follow เราอ่ะ เขาอยากติดตามเราอ่ะเขารู้สึกว่าคุยกับเราแล้วสบายใจเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขามีปัญหาอะไรอยากปรึกษา แล้วเขาเล่าให้เราฟังอ่ะนั่นแสดงว่าเขาเริ่มเปิดใจกับเรามากขึ้นแล้ว นะคะมันก็เป็นการสังเกตการวัดอย่างหนึ่งว่าเขาพร้อมที่จะเดินร่วมกับเราไหมนะคะมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าเราจะ เดินต่อกับเขายังไงนะคะมันก็เป็น สิ่งสำคัญมากๆอันนี้เนี่ยก็จะแยกแยะเป็น4ช่วงของการทำงานกับคนรุ่นใหม่นะคะช่วงแรกเนี่ยเรียกว่าช่วงเปิดใจนะคะ เทคนิคสำคัญของน้องติติเนี่ยก็คือบอกว่าในการทำงานกับคนน่ะ ต้องฟังมากกว่าพูด แต่เราบางทีเราอยากจะพูดใช่ไหมคะเพราะเราเรียนรู้มาเยอะเราประสบการณ์เยอะเลยโอ้โหทำมานานเราก็รู้ว่าเวลาเราคุยกับลูกอะพอลูกพูดถึงเรื่องไหนเคสไหนเราก็อ๋อนี่อย่างนี้มันต้องอย่างนี้อย่างนี้แล้วเขาบอกว่าเฮ้ย เด็กๆอะมันไม่ชอบฟังเยอะนะ <laughs> สำคัญน่ะเราฟังเขาก่อนว่าเขาเป็นยังไงแล้วเราค่อยเอาโจทย์มาตอบเขา ก็เป็นแบบนี้นะคะเพราะนั้นเขาบอกว่าการฟังเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าเขาต้องการอะไรหรือว่าเขาเป็นคนแบบไหนบุคลิกยังไง มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งเราบางทีเราเผลอไงเรารู้เยอะเราก็อยากพูดก็ต้องแบบหยุดตัวเองไว้เฮ้ยไม่ได้ <laughs> เราพูดเยอะมันไม่ใช่แล้วเขาก็จะมองว่าเราพยายามพูดเพื่ออะไรสักอย่าง ก็ต้องปิดตรงนี้ให้หมดเลยคือฟังให้เยอะนะคะแล้วเขาบอกว่าอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าวัยรุ่นเนาะเขาอยากได้พี่สาวเป็นที่ปรึกษาไม่ใช่อยากได้แม่นะคะเพราะเราพูดเยอะมันเหมือนเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะซึ่งเขาก็จะไม่โอเคที่จะทำงานกับเรา สิ่งสำคัญก็คือน้องเขาใช้คำว่า เปลือก สำคัญมากสำหรับคนยุคนี้นะคะคำว่าเปลือกก็หมายความว่าภาพลักษณ์เราอะค่ะมันต้องดูดีมันต้องดูแบบ เขาบอกว่าการดูแลตัวเองดีๆการแต่งตัวที่เหมาะสมนะคะไม่ได้แบบว่า ดูเป็นทางการไปซะหมดอะไรเงี้ยนะคะดู มีความเป็นกันเองนะคะเขาบอกว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะเห็นว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันเท่แบบนั้นน่ะเขาจะรู้สึกว่าเขาพอใจหรือว่าภาคภูมิใจที่จะได้ทำนะคะแล้วเราเป็นแบบไหนเขาก็ หมายความว่าบุคลิกที่เราสื่อออกไปอ่ะ ยุคนี้มันก็จะมีเรื่องของลง Facebook ลง IG Instagram ใช่ไหมคะอันนั้น สิ่งที่เราโพสต์ลงไปแบบนั้นน่ะหรือภาพเนี่ย ก็ต้องให้ดูว่า แบบที่เราเป็นน่ะมันทำให้คนอยาก follow อยากติดตามอยากเป็นแบบเราไหมก็ต้องจัดการตัวเองตรงนี้ด้วยนะคะสำคัญมาก แล้วก็ เรื่องสำคัญอีกเรื่องที่น้องทิติบอกก็คือว่า เราต้องรู้จัก เขาอ่ะให้มากกว่าแค่เรื่องแอมเวย์ นั่นหมายความว่าเมื่อเราให้ความเป็นกันเองจนกระทั่งเขากล้าที่จะเล่าเรื่องส่วนตัวนะกล้าที่จะ คุยที่ไม่ใช่เรื่องแอมเวย์อย่างเดียวอ่ะสิ่งที่เราจะต้องรู้จักเขาก็คือ เรื่องราวรอบๆตัวเขาเรื่องในครอบครัวเรื่องปัญหาต่างๆของเขาเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เราสามารถเอาโจทย์ของแอมเวย์เนี่ยมาตอบความต้องการเขาได้มันก็จะทำให้เขาเนี่ยเปิดใจได้ง่ายขึ้นนะคะอันนี้เรียกว่าช่วงเปิดใจนะคะช่วงที่สองก็คือช่วงปรับเปลี่ยนนะคะช่วงปรับเปลี่ยนเนี่ย เขาบอกว่า เมื่อเรา ฟังเขาเยอะๆเนี่ยนะคะได้รู้จักเขามากขึ้นเนี่ย เราจะรู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการก่อนคืออะไร เพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะคิดว่าอย่างเช่นตอนนี้ทำ BodyKey เยอะทำลดหนักเยอะใช่ไหมพี่ถึงก็ทำเยอะนะคะลดน้ำหนัก แต่ บางที เราพูดในสิ่งที่เราคิดว่าเราจะทำอะ เราก็พูดไปถึงสินค้าถึงผลิตภัณฑ์ถึงผลลัพธ์ เพราะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยคนนี้ถ้าดูดีอย่างนี้นะโอ้โหเปิดใจแน่เลยธุรกิจเติบโตแน่นั่นคือความคิดของเราแต่เรายังไม่รู้เลยว่าเขาต้องการแบบที่เราคิดหรือเปล่ามันตรงกันไหมนะคะเพราะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าเขาต้องการอะไรก่อนถ้าเราคุยในสิ่งที่เขาต้องการอ่ะเขาถึงจะอยากคุยกับเราแต่ถ้าเราคุยแล้วมันไม่ตรงกับใจเขาอ่ะเขาไม่นีดเลยไอ้ตรงเนี้ยเขาไม่อยากคุยแล้วเขาก็จะปิดใจไปเลยเพราะนั้นในช่วงของการที่ได้รู้จักแล้วได้เปิดใจแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนความคิดเขาด้วยนะคะขออนุญาตเวลานิดนึงเล่าเคสที่พี่ตุ่มกำลังทำคือตอนนี้เป็น อันนี้เป็นเคสส่วนตัวนะคะของตัวเราเองเป็น front เป็นติดตัวนะคะ downline ซึ่งก็เป็นคนอยู่บ้านใกล้ๆกันนี่แหละค่ะรู้จักเขามาก็หลายปีแล้วเนอะเป็นลูกค้ากันบ้างอะไรบ้างจำได้ว่า 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยพี่ตุ่มเคยไปเปิดใจชื่อคุณกุ้งนะคะ ก็เคยเข้ามาในกลุ่มนี้แหละแต่ว่าโทรศัพท์เขาตกน้ำก็เลยหลุดออกไปแล้วเดี๋ยวจะเชิญเข้ามาใหม่นะแต่เราก็ติดตามเขามาตลอดนะก็คือเคยไปคุยกับเขาเรื่องของสินค้าประเภทกลุ่มครัวเรือนนะคะ LOC ที่ดอกเขาก็เหมือนว่าเกรงใจเป็นคน อยู่ไม่ไกลกันก็สมัคร member 100แล้วก็ซื้อใช้ ปรากฏว่าซื้อใช้ครั้งเดียวเองค่ะหลังจากนั้นไปตามอ่ะไม่เอาอีกเลยทั้งที่เราก็รู้สึกเฮ้ยสิ่งที่เราแนะนำมันก็ของดีเนอะเราใช้แล้วเราดูแล้วเขารุ่นวัยเดียวกับเราอย่างเงี้ยก็น่าจะต้องแบบทำอะไรพวกนี้ความสะอาดความอะไร <coughs> เนี่ยคือตัวอย่างที่เรารู้เลยว่านั่นมันความคิดของเราอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากจะได้เลยอ่ะ มันก็ผลลัพธ์ก็คือเขาไม่ต่ออายุแล้วก็ไม่ซื้ออีกของมันดีนะแต่มันไม่ได้หมายความว่า เขาจะต้องต่อเนื่องถูกไหม หลังจากนั้นถึง3 ปีนะคะ เราเจอกันอีกทีนึงเนี่ยเขาก็มองว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าไม่แก่ลงเลยว่ะไม่อ้วนขึ้นเลยว่ะแต่มันก็ยังดูเหมือนเดิมเนอะเราก็เลยเริ่มมาคุยเรื่องสุขภาพ บังเอิญมันเป็นจังหวะที่เขาต้องการ นะคะเราดูภายนอกแล้วเขาไม่อ้วนนะ แต่มันก็จะมีผู้หญิงวัยนี้มันก็จะมีบางส่วนน่ะที่เกินน่ะใช่ไหมคะอย่างเช่นไขมันอย่างเช่นเอวอย่างเช่นต้นขาสะโพกอะไรแบบนี้พอเราคุยเรื่อง ลดน้ำหนัก ปรากฏว่ามันโดนค่ะ เปิดทีแรกก็ 3 เดือนแสนนะพูดง่ายๆนี่มาเข้าเดือนที่6แล้วอะยอดไม่เคยตกอะใช้อยู่คนเดียวละ 9% นะพยายามขยายก็ไม่สนใจนะคือแบบถ้ายัง ไม่ชัวร์ว่าตัวเองดูดีขึ้นน่ะจะยังไม่ชวนใครแบบนั้น นะคะก็เลยเป็นเคสที่ทำให้พี่ตุ๋มรู้สึกว่า แต่นี้เราดูแลเขาทุกอาทิตย์เลยนะคะตามวัดตามคุยตลอดก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญในการที่จะปรับเปลี่ยนใครสักคนหนึ่งทางความคิดอ่ะเราต้องฟังเขาจนรู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการมันคืออะไรเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาตั้ง3 ปีแบบนี้นะกว่าจะเจอแล้วกว่าจะใช่เนี่ยนะคะเพราะนั้นก็เลย ต้องฟังให้มากขึ้นแล้วก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนรวมทั้งตัวเราเองด้วยแล้วก็ รู้ว่าเขาต้องการอะไรแล้วเราจึงเอา แอมเวย์หรือสินค้าหรือ solution มาตอบโจทย์เขามันก็จะได้ผลแล้วก็ระยะยาวอย่างต่อเนื่องเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเคสที่เป็นกรณีศึกษาของตัวเองเลยนะคะทีนี้พูดถึงว่า ช่วงปรับเปลี่ยนของน้องติติเนี่ยเขาก็บอกว่า ถ้ามันไม่ตรงกับที่เรานำเสนอไปอ่ะเรื่องสวยเรื่องหุ่นดีเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ย ก็ต้องหันมาเปลี่ยนมาปรับมาคุยเรื่องชีวิตคุยเรื่องรายได้คุยเรื่องงาน ถ้ามันใช่มันต้องมีสักเรื่องหนึ่งแหละถ้ามันใช่นะคะเราก็ตามด้วยเรื่องนั้น เขายกตัวอย่างนิดนึงว่าการเปิดคนใหม่แล้วก็เริ่มคุยเรื่องของการปรับเปลี่ยนความคิดเนี่ย อันดับแรกเลยนอกจากเราฟังเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็ต้องเป็นคนชมที่ดีด้วยก็คือชมเขาในสิ่งที่เขาทำอยู่เราจะไม่ไปติว่าแล้วของเดิมมันอย่างนั้นอย่างนี้เราไม่ติเลยนะคะแต่ชมเขาก่อนแล้วก็ตามด้วยคำถามว่าโอ๊ยดีจังเลยนะคะพี่งานของพี่นี่ดีเนาะมันไม่เหนื่อยใช่ไหมพี่หลังจากนั้นก็จะพรั่งพรูออกมาว่าปัญหาเขามีอะไรบ้างแล้วเราถึงจะเอาความรู้ในแอมเวย์เราอะมาตอบโจทย์นะคะมาทำให้เขาเกิดคนนะคะเกิดสายงานจากตรงนี้เลยนะคะผ่านไป2ช่วงแล้วเปิดใจช่วงที่2ปรับเปลี่ยนช่วงที่3ก็คือดูแลรักษายังไงอันเนี้ยเป็นปัญหาของ ไม่รู้คนอื่นเป็นป่านะแต่พี่ถึงก็เป็นปัญหามากเลยเพราะว่าหลายคนเราว่าเราก็ดูแลมาอย่างดีเนาะแต่บางทีอาจจะดีเกินไปหรือเปล่าคือเราดูแลไม่ถูกทางอะไรเงี้ยไปทำให้เขาซะเยอะอ่ะมันก็ไม่ใช่เนาะเพราะว่า คนเรามันต้องเกิดแรงบันดาลใจด้วยตัวเขาเองด้วยนะเพราะฉะนั้นถามว่าช่วงดูแลรักษายังไงเนี่ยเขาบอกว่า สำหรับคนรุ่นใหม่นะคะอันนี้คนรุ่นใหม่เขาก็จะพูดแบบคนรุ่นใหม่นะเขาบอกว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอดทนน้อยเลิกง่าย ก็คิดในใจรุ่นเก่าก็คล้ายๆกันนะ <laughs> อะไรแบบนี้นะคะเพราะนั้นไม่ว่ารุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่คนเราจะมีอารมณ์แบบว่าอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลน่ะทำไปเพราะทำไปแล้วก็มันไม่ใช่แล้วมั้งมันได้แค่นี้แหละมันคงไปไม่ไหวแล้วแค่นี้ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบนี้นะคะเพราะนั้นเขาบอกว่าสำหรับคนใหม่ๆเนี่ยนะคะเมื่อเขาตัดสินใจทำแล้วปรับเปลี่ยนแนวคิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราปรับเขาแล้วเนี่ยแล้วเขาเริ่มต้นตัดสินใจที่จะทำเนี่ยเราจะดูแลหรือจะรักษาเขายังไงให้เขาอยู่นานให้เขาสำเร็จนะคะเขาบอกว่าช่วงแรกเนี่ยเขาเข้ามาปุ๊บ ช่วยเขาทำเลยค่ะก็คือคนใหม่เนี่ยประสบการณ์ยังไม่มีใช่ไหมเพราะนั้นเขาจะเป็นเหมือนว่า observe ดูก่อนนะ upline ต้องทำ
เหลืออีก1 นาทีนะคะ
อ๋อค่ะอ่ะจะจบแล้วค่ะขอบคุณ
พอดีหนูส่งในช่องแชทพี่ตุ่มคงจะไม่เห็นนะคะ
อ๋อ โอเคค่ะอันช่วงดูแลรักษาเนี่ยก็คือช่วยเขาทำให้เขาเป็น 12% ก่อนเลยอันดับแรกคือเทคนิคน้องเขานะคะพอเขาได้หลักหมื่นเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าธุรกิจเป็นไปได้นะคะมันก็ทำให้เราเนี่ยทำงานง่ายขึ้นโดยที่เขาทำแบบสามเหลี่ยมนะคะสามเหลี่ยมก็คือว่ามีตัวเรามีตัวเขาแล้วก็คือมี upline เราเพราะนั้นเวลาที่เราทำสายลึกก็ต้องมีตัวเรามีตัวเขาแล้วก็มี downline เขาก็จะทำสามเหลี่ยมแบบนี้มันก็ทำให้การทำงานของเขาเนี่ยลื่นไหลนะคะแล้วก็ไม่ติดขัดเพราะว่าจะสามารถเคลียร์ความคิดเคลียร์ปัญหาก่อนได้ทันที่ปัญหามันจะไปเยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นช่วงสุดท้ายคือช่วงที่ตัดสินใจนะคะตัดสินใจสำเร็จเนี่ยเขาบอกว่าอันดับแรกคือเอาเป้าหมายนำก่อนว่าถ้าได้ใช้ชีวิตแบบนี้ดีไหมในระยะเวลาสั้นๆแล้วสำเร็จแบบนี้ดีไหมเพราะฉะนั้นคนใหม่ก็จะชอบอะไรที่เร็วนะคะ การที่เขาได้เงินเร็วได้เห็นความสำเร็จเร็วเขาจะรู้สึกว่ามันเป็นไปได้เปิดใจแล้วก็ยอมที่จะเหนื่อยมากขึ้นข้อ2ก็คือ ดักเขาไว้ก่อนเลยว่าถ้าจะทำอะไรเพิ่มมันต้องเหนื่อยเพิ่มนะเพราะนั้นจะแลกไหมถ้าแลกก็ต้องยอมรับว่าธรรมชาติของธุรกิจจะมี no มากกว่า yes นะคะแล้วก็จะเหนื่อยเพิ่มอย่างเช่นเลี้ยงหมาเพิ่ม1ตัวมันก็ต้องเหนื่อยมากขึ้นเพราะฉะนั้นอาจจะมีความท้อเกิดขึ้นแต่ก็ต้องบอกว่า สิ่งที่จะได้มันเหมาะมันคุ้มกับที่จะแลกนะมันก็ทำให้เขาเนี่ยไม่ยอมแพ้นะในที่สุดเขาก็สามารถเคลียร์ความคิดมาตลอดแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เพราะนั้นการจะเป็นเพชรเนี่ยมันต้องมีแพลตินัมถึง6สายใช่ไหมคะก็นับว่าน้องเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยในเรื่องของแนวคิดในการทำงานนะคะวันนี้พี่หนุ่มก็เลยอยากจะ สรุปนะคะว่าสิ่งที่ได้วันนี้เนี่ยเขาบอกว่า2เรื่องที่สำคัญนะคะซึ่งจะต้องมีในเราหรือผู้นำนะคะก็คือ ข้อ1ความสามารถในการเชื่อ upline ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องถ่ายทอดลงไปด้วยนะคะถ้าเราเชื่อ upline ความสามารถหมายความว่า เชื่อสุดๆเชื่อทุกอย่างว่าแอมเวย์ให้ได้สำเร็จแล้ว ได้ใช้ชีวิตนะคะข้อ2ก็คือ ในแต่ละวันก็คือมีแอมเวย์อยู่ทุกลมหายใจคิดตลอดวางแผนตลอดทำงานตลอดถ้าทำได้มันจะถึงถ้าทำถึงมันจะเป็นน้องเขาบอกอย่างนั้นนะคะเพราะนั้นก็คือวันนี้เนี่ยเราไม่ตื้อง้อไม่รีบแต่ว่าทำงานตามหน้างานแล้วก็แก้ไขปัญหานะคะเพื่อที่จะวันหนึ่ง ประสบความสำเร็จได้ตามเทคนิคที่น้องเขาได้ถ่ายทอดมานะคะก็คงได้อะไรไปบ้างนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ